สวัสดีค่ะ เจอกันเช้าเช้าวัน พุธ ของเดือนกันยายนนะคะ วันที่หนึ่งกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เจอกัน กับไร่สุขสวัสดิ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจอกันเช้าเช้าหน่อยนะคะ จะพามาดูไผ่รวกหวานนะคะ หลังจากที่ เอ่อ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ในโซนไผ่รวกหวาน โซนนี้นะคะ ตอนนี้อายุครบ สี่เดือนเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเราปลูกโซนนี้วันที่หนึ่งพฤษภานะคะ วันนี้จะพามาดูว่าไผ่อายุสี่เดือนนะคะ โตไปขนาดไหนแล้วนะคะ ตอนนี้คุณบอยก็กำลัง ดายหญ้านะคะท่านผู้ชมดายหญ้า กำจัดวัชพืช รอบๆต้นนะคะ พร้อมที่จะ ใส่ปุ๋ยมูลไก่อีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูว่า ไผ่ ตอนนี้สี่เดือนเนี่ยจะได้กี่ลำแล้วนะคะ มาดูต้นนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้ได้ประมาณ ได้สี่ลำแล้วนะคะ นี่ค่ะลำแรกจะเป็น ลำเล็กๆนะคะลำเล็กๆอันนี้ค่ะ นี่ลำที่สองนะคะลำที่สอง ลำที่สามเนี่ยค่ะ กำลังทยอยขึ้น ข้างบนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะลำที่สี่ นี่ค่ะ กำลังสวยนะคะพอดี พายุเข้าฝนตกในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ถ้าเป็นกอแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งแต่งกิ่งนะคะท่านผู้ชมให้ เขาได้สักสามสี่ลำแล้วเขามีใบข้างบนก่อนนะคะอันนี้เขายังเป็นใบดาบอยู่ ให้เขาแตก เป็นใบข้างบนเป็นใบแก่ก่อนนะคะเราก็จะสามารถ ตัดกิ่งที่เขาลกๆข้างล่างออกนะคะเพื่อให้ทรงพุ่มเขาโปร่งนะคะเพื่อเพื่อสะดวกในการทำงานนะคะแล้วก็ เอ่อ ไว้ลำเพื่อที่จะให้เขาออกหน่อ ในฤดูกาลถัดไปนะคะ นี่ค่ะสภาพตอนนี้นะคะ ก็กำลังแข่งกันออกหน่อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะกอ บางกอก็เพิ่งได้หน่อเดียวบางกอก็ สองหน่อบางกอก็สามหน่อ นะคะแล้วแต่ เอ่อ แล้วแต่แต่ละต้นนะคะ เขาก็ พยายามที่จะ เติบโตของเขาอยู่นะคะ นี่อย่างเช่นต้นนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เวลาที่ไผ่เขาจะ ขึ้นหน่อนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะเขียวปึ๊ดแบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าเขาสะสมอาหาร โอเคแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มทะแยง เอ่อ ทยอยแตกหน่อขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ กอนี้ก็ได้ มาหนึ่งลำ ก็จะมีบางกอที่ ยังนิ่งอยู่นะคะ นี่ค่ะ สังเกตใบ ก็จะยังเหลืองๆอยู่นะคะ ถ้าเป็นต้นแบบนี้เราก็ ไม่ตายนะคะ เราก็ เพิ่มปุ๋ยนะคะ เพิ่มปุ๋ย ให้เขา สะสมอาหารไปก่อนนะคะ นี่อย่างต้นนี้นะคะ หน่อก็ ทยอย ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ ใบก็จะ เขียวอย่างที่บอกนะคะ นี่อันนี้ก็เป็น หน่อแขนงนะคะ ใบก็ยังเหลืองอยู่ นี่ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ หน่อเริ่มไล่ระดับขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน่อที่เขา ตรงนี้อย่างที่บอกโซนนี้เรา ไม่ได้ทำระบบน้ำนะคะ หน่อที่ขึ้นมา ช่วงที่ เอ่อ เขาแล้งๆนะคะ เขาก็จะ เหี่ยวตายแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ถ้า ใครปลูกนะคะ แล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอ กอนี้ก็จะไม่เสียนะคะ แต่ว่าของเรา ก็คือทำหลายอย่างนะคะ ก็ ถ้า เรายังไม่ทำหน่อเราก็จะ เอ่อ ยังไม่ทำระบบน้ำใส่นะคะ เพราะว่าเราปลูกหน้าฝน แต่ว่าฝนปีนี้ รู้สึกว่าจะฝนทิ้งช่วง นานนะคะ หน่อไม้ที่เขาขึ้นมา แล้วเจอแล้ง รัดแบบนี้ก็จะแห้งตายแบบนี้นะคะ แต่ว่า หน่อเนี้ย ขึ้นมาเจอฝนพอดีนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตนะคะ นี่เห็นไหม หน่อนี้ก็ขึ้นมา เจอแล้งเหมือนกัน ก็จะ เอ่อ เหี่ยวตายแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะ ให้เขาตั้งต้นได้เร็วๆนะคะ ก็คือระบบน้ำสำคัญ ถ้าฝนตกก็ไม่ลดค่ะ แต่ว่าถ้าฝนทิ้งช่วงนานๆก็ ลดนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ กำลัง เอ่อทยอยที่จะดายหญ้านะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็พามาดูนะคะว่า ไผ่ที่ปลูกสี่เดือนนะคะ จะได้กอขนาดไหนแล้วนะคะ สูงสุดก็ประมาณสี่ลำนะคะท่านผู้ชม ถ้าดูแลดีๆ ก็น่าจะได้ถึงห้าหกลำนะคะ โอเคค่ะ เช้านี้พามาดูแค่นี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ